ครับ สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับ มาแล้วครับ สูตรอมตะ ชนเด่นมาแรงครับ สิบหกพฤษภาคมหกห้าครับ สูตรอมตะก็มีสองสูตรครับพี่น้องมีสูตรหนึ่งสูตรสอง กันนี้ครับผมจับสูตรให้แล้วแต่ละสูตร แต่ละสูตรสิมียี่สิบห้าสูตรครับ สูตรนี้ก็ยี่สิบห้าสูตรนี้ก็ยี่สิบห้าครับ นี่ครับ งวดที่แล้วครับ มึงผลงานงวดที่แล้วจังน้อยครับ เนี่ยครับ ผมจับคู่ให้มันก็ มีสูตรเก่าครับนี่ ก็เข่าอยู่ครับ สูตรเก่าครับ ก่อนอื่นก็ฝากคำเตือนครับพี่น้อง คำเตือน สูตรคำนวณนี้เป็นเพียงแนวทางการหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้น ให้ท่านใช้ดุลพินิจในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน ที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนครับที่เข้ามาเมือง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ ให้พี่น้องใส่ดุลพินิจในการรับชมครับ สูตรหวยก็เป็นเพียงสูตร ก็เป็นแนวทางทางหนึ่ง เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งให้พี่น้องไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ สูตรก็เป็นเพียงสูตรพี่น้อง ถือห้าสิบบ่ถือห้าสิบเครื่องต่อเครื่องครับ แต่พี่น้องใส่ดุลพินิจ ใส่วิจารณญาณกับของ นะครับบัดนี้ เข้าเรื่อง ผมก็จับคู่แล้วครับเนี่ย สองสุด นี่ก็หาเด่นมาจัดมาตัดครับ เด่นสุดแรกก็ ใส่หลักหน่วยบนครับ หลักหน่วยบนคือสอง นี่ครับหลักหน่วยบน บวกด้วยแปดคงที่ครับ สองบวกแปดก็ได้ศูนย์ครับเนี่ย ได้สิบเอาศูนย์ ศูนย์ก็เพิ่มสามแต้มก็ได้สาม สามเพิ่มสามแต้มก็ได้หกครับ ชุดที่สองก็หลักแสนครับ หลักแสนคือหก หกก็บวกเก้าคงที่ครับ เก้าคงที่หกบวกเก้าได้สิบห้าเอาห้าครับ ห้าเพิ่มทีละแต้ม ห้ากับหกก็เป็นเจ็ดครับ ชุดแรก ชุดที่สอง เอาหลัก สิบบนบวกหลักร้อย หลักสิบบนบวกร้อยบน นะครับ สี่บวกหก ก็ได้สิบครับเป็นสิบนี่ครับ สิบเอาศูนย์ กับมึงสูตร สูตรนี้ครับสิบบนบวกร้อยบนนี่ครับ ไปศูนย์ศูนย์กับเจ็ดหกสามครับ เจ็ดหกสาม ตัวนี้สูตรหลักพันครับ สูตรหลักพันหลักพันคือแปด แปด แปดก็มึงล็อกแปดครับ นี่ครับ สูตรหลักพันครับใช้หลักพันเทียบครับ แปดแปดก็ได้หนึ่งสองสามครับ นี่ครับได้หนึ่งสองสาม สูตรนี้เอาแต้มสูงครับ แต้มสูง ในสามตัวบนนี่ครับ สามตัว กับสองตัวล่าง เอาแต้มสูงที่สุดครับนั่นคือเก้า เก้าก็มึงล็อกเก้านี่ครับนี่ นี่ครับ สามตัวบนสองตัวล่างแต้มสูงสุด เก้าก็คือศูนย์สามหก นี่ครับศูนย์สามหก อันเด็ดเด่นมาแล้วครับอันนี้ เอาไปตัด เอามาตัดสุดที่เขาจับคู่ไว้นี่ครับ ก็เริ่มจากศูนย์นี่ครับ ศูนย์ ก็วงไว้เลยครับ สาม สามโมมีครับสูตรแรกโมมีสาม หก ห้า หกเอาไปแล้วเจ็ด เนี่ยครับ อันนี้สูตรสอง สูตรสองกับศูนย์เริ่มจากศูนย์ครับศูนย์ สาม หก ห้า หกเอาไปแล้วเจ็ด เนี่ยครับ เนี่ยเขาตัดเอาสุดแรกไปตัดเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยสุด สุดแรกไปตัด บาดนี้เอาสุดสองไปตัดอีกตัดตัดสุดที่เขาจับคู่ไว้นี่ครับที่เขาวงกลมไว้เนี่ย ทั้งสองสุด เริ่มแต่สูตรแรกครับเริ่มแต่เจ็ด เจ็ดเจ็ดศูนย์ครับ ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด ห้าเจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ด หกครับ หกกับศูนย์หก หนึ่งหก ห้าหก แปดหก เก้าหก สาม สามสุดแรกบ่มีครับ หนึ่ง หนึ่งก็ไปแล้วครับ สอง สองสุดแรกก็บ่มีครับ สามสุดแรกก็บ่มีครับ มานี้มาตัดสุดสองครับ ก็เริ่มจากเจ็ดครับ เจ็ด เจ็ด ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ด หกเจ็ด ครับหกวันนี้ครับ หกกับหกสี่ หกห้า หกเจ็ดเอาไปแล้วหกแปด หกเก้า สามครับ สามกับสามสี่ สามห้า สามแปด สามเก้า หนึ่งครับ หนึ่งกับหนึ่งหาครับ หนึ่งเจ็ดเอาไปแล้วครับเนี่ย สองครับ สองหาครับ สองเจ็ดเอาไปแล้ว สาม สามเข้าไปแล้วครับ เอาชุดนี้ไปตัดเข้าไปเลย ชุดแต้มสูงนี่ครับ ศูนย์สามหกนี่ครับไปตัดอีก ศูนย์ ศูนย์เจ็ดศูนย์หก สามสามไม่มีครับ หก ก็หนึ่งหก ห้าหก แปดหกเก้าหก สูตรสองครับศูนย์ ศูนย์กับศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดตัวเดียวสาม สามมีสามเจ็ด สามสี่สามห้าสามแปดสามเก้า หก หกมีหกเจ็ด หกสี่หกห้าหกแปด หกเก้า นะครับอันนี้ก็ มาสูตรเด่นมานี่ครับเด่นมาแรง ศูนย์ หนึ่ง สองสาม สี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้า เย็นมาแรงกับมัตตนีนะครับนี่ ไม่สี่หาสุดนี่ครับ ก็เริ่มจากศูนย์ครับ ศูนย์ก็มีศูนย์ สอง ศูนย์มีสองตัวครับ หนึ่ง หนึ่งมีหนึ่งตัวครับ สอง สองก็มีหนึ่งตัวครับ สาม หนึ่งสองสามสี่ สามมีสี่ตัวครับ สี่ สี่บ่มีครับ ห้า ห้ามีหนึ่งตัว หก มีหนึ่ง มีสองมีสาม มีสี่ หกก็มีสี่ตัวครับ เจ็ด เจ็ดมีหนึ่งตัว มีสองตัว เจ็ดมีสองตัวแปด แปดไม่มี เก้าเก้าก็ไม่มี เนี่ยครับ สาม มาสี่ตัว หกกับว่าสี่ตัว มาซ้ำกันเลยครับงวดนี้ สามกับหก รองก็คือศูนย์กับเจ็ด ศูนย์ เจ็ด วันนี้เอาไปตัดสุดนี้ครับ หลักหน่วยบนครับ หลักหน่วยบน คือสอง สองมาบวกหนึ่งคงที่ตลอดครับ สองบวกหนึ่งได้สาม สี่ ได้ห้าได้หก ได้เจ็ดครับ ก็มาเมืองเด่นมาแรงเขาครับมันส้นกันบ่ส้นกับส้นที่สาม ส้นที่หก ตัวรองคือเจ็ด ศูนย์บ่ส้นครับ อันนี้ก็เอาเด่นมาแรงนี่ไปจับครับ สาม เริ่มแต่สามสี่ครับสามสี่ สามสี่ สามห้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้า อ่ะ อ่ะเขียนไปแล้ว หก หกก็หกสี่ หกห้า หกแปด หกเก้า หกเจ็ด ฝั่งนี้ สูตรนี้ มีแต่หก บ่มีสาม หกกับศูนย์หก หกหนึ่ง หนึ่งหก หก ห้าหกก็มีแล้ว แปดหกก็มีแล้วเก้าหกก็มีแล้ว โอ้ได้หลายสุดจ้ะครับงวดนี้ เอาชุดนี้มาตัดครับ เด่น สี่ สี่ สามสี่ หกสี่ ห้า สามห้า หกห้า เจ็ด สามเจ็ด หกเจ็ด สามสี่ สามห้า หกสี่ หกห้า สามเจ็ด หกเจ็ด เจ็ด สามเจ็ด หกเจ็ด แปด สามแปด หกแปด เนี่ยพี่น้อง ชุดนี้ คิดว่าหนาสิมาลางครับ ชุดนี้หนาสิมาบน เน้นๆก็เน้นตัวนี้ครับ ข้างบนนี่ก็น่าจะตัวนี้ เนี่ยครับ เอาครับอันนี้ก็ได้ซ้ำนี่ละ แก่พี่น้อง ใส่ดุลพินิจครับในการเมืองในการชม มักกะจังจัดครับบ่มักกะผ่านครับ ผมก็เฮ็ดเป็นแนวทางให้พี่น้อง เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งครับ พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็เอาไปมึงไว้ก่อนครับ ก็บ่ทันได้สรุปเอาไว้ถ้าสรุปอีกเทื่อนึง อันนี้ก็เฮ็ดให้มึงซะก่อน ให้พี่น้องไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลซะก่อนครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณพี่น้อง ที่เข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อสิได้รับ การแจ้งเตือนจากทางช่องครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆ มันก็สิไปเตือนพี่น้อง ครับ ให้พี่น้องมีโชคมีลาภ ร่ำรวย สุขุสุขคนครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ